คุณรู้เปล่าในวงการในประเทศไทยดาราเซเลบหลายคนเนี่ยเขาเป็นนักจิตวิญญาณนะเป็นคนที่ศึกษาจิตวิญญาณ อาจารย์มีเคสตัวหนึ่งโอ้โห เดี๋ยวนะโทรศัพท์อาจารย์หมดแล้ว iPad ไม่มีแล้ว มีเคสตัวหนึ่ง เขาทำ Area 51 ในประเทศไทย แต่เขาใช้คำว่า Area 51 นะ แล้วเขาทำแปลนบ้านเขาติดต่อกับอาจารย์อยู่เขาได้เชิญเข้าสู่กระบวนการของ being ก็คืออาจารย์ใช้คำว่า being แต่คนทั่วไปจะใช้คำว่าต่างดาวหรือเอเลี่ยนเขามาบอกว่าน้ำจะท่วมอะไรเงี้ยแล้ว คุณคนเนี้ยไม่เอ่ยชื่อนะ คุณคนเนี้ยเขาก็เลยไปซื้อที่ที่ปากช่องแล้วก็แบ่งขายให้กับหลายคนแล้ว ตรงนั้นคือเป็นศูนย์รวมของดาราเซเลบเลยที่เชื่อเรื่องพวกนี้นะเขาซื้อหมดเลย อาจารย์ก็ติดต่อเขาอยู่ ในวงการของดาราเซเลบเขามีอย่างนี้กันเยอะมาก แล้วอาจารย์ก็เคยคุยไม่ใช่เคยคุยคือคุยกับคุณทอฟฟี่3บาท50เขาบอกว่าดาราเซเลบหรือว่าแม้กระทั่งอินฟลูเอนเซอร์นะไปดู UFO เดี๋ยวนี้ก็ใช้คำว่า UAP เนาะ UAP แบบว่าเยอะมากเขากะลา บินกันแบบ 80-90 ลำต่อคืนนะ แบบว่าระบุแน่นอนว่าเป็น unidentified flying UFO โอเคไหม UAP โอเคไหมนั่นแหละ คือแบบว่าอย่างว้าวคุณอย่างว้าว มีใคร confirm หรือยัง <laughs> มีใครเคยเจอประสบการณ์อย่างนี้